ทุกคนครับ เธอคนเนี้ยไม่มีชุดใส่ไปงานปาร์ตี้ จึงได้เอาถุงน่องมาตัดส่วนขาทิ้ง ไอเดียนี้ครับ ต่อมาได้กลายเป็นธุรกิจหมื่นล้าน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เธอคนนี้ชื่อว่า sarablakely ครับ เกิดปี 1971 ปัจจุบันนี้อายุ 54 ปี ตอนเด็กๆ เธอมีความฝันอยากเป็นทนาย แต่พอเรียนจบสอบกฎหมายไม่ผ่าน เธอเลยหันไปทำงานที่เธอเกลียดที่สุดครับ นั่นก็คือพนักงานขายเครื่องแฟกซ์สมัยนั้นเดินเคาะประตูบ้านเพื่อที่จะขายเครื่องแฟกซ์นี่คือช่วงเวลาครับที่เธอได้เรียนรู้กับคำว่าถูกปฏิเสธ เธอทำงานนี้เป็นเวลากว่า 7 ปีด้วยกัน ซึ่งทักษะเนี่ยครับกลายเป็นภูมิคุ้มกันให้เธออย่างดี และมีผลกับชีวิตมากในอนาคต ต่อมาครับในปี 1998 ได้มีปัญหาเล็กๆ เกิดขึ้นครับ คือเธอต้องไปงานปาร์ตี้ แต่ไม่มีชุดชั้นในที่เรียบเนียนพอที่จะใส่กับกางเกงสีขาว เธอจึงเอาถุงน่องมาตัดส่วนขาทิ้ง เพื่อที่จะใส่ไปงานปาร์ตี้ และได้เก็บเอาไอเดียเนี่ยครับมาต่อยอด เธอรู้ว่าผู้หญิงทุกคนต้องการผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกระชับรูปร่างให้ดูดีขึ้น แต่ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดขณะนั้นครับทั้งอึดอัดและมีตะเข็บและก็ไม่ค่อยสวยงาม เธอจึงใช้เงินเก็บส่วนตัว 5,000 ดอลลาร์ เป็นทุนเริ่มต้นในการผลิตชุดชั้นในกระชับสัดส่วน เธอยังปฏิเสธการกู้เงินครับ และมุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเอง เธอได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ชื่อว่า spanx เพื่อที่จะทำวิจัยและเขียนสิทธิบัตรด้วยตัวเอง โดยการเรียนรู้ผ่านหนังสือ และจ้างทนายมาช่วยตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้าย แต่แล้วยังไม่ทันเริ่มครับก็เจออุปสรรคทันที โรงงานผลิตชุดชั้นในส่วนใหญ่ ปฏิเสธที่จะผลิตสินค้าให้กับเธอ เพราะเห็นว่าไอเดียชุดรัดรูปไร้เท้า เป็นเรื่องตลกและไม่เข้าท่า เธอต้องใช้ความพยายามอย่างหนักครับในการโน้มน้าวให้เจ้าของโรงงานผลิตให้กับเธอ สุดท้ายครับมีโรงงานหนึ่งยอมผลิตให้จนสำเร็จ และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงครับ ในปี 2000 โอปราห์วินฟรีพิธีกรชื่อดังได้แนะนำ Spanx ในรายการของเธอ โดยบอกกับผู้ชมว่าเป็นสินค้าโปรด ซึ่งทำให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างถล่มทลายครับ และทำให้ Spanx กลายเป็นที่รู้จักทันที spanx ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยได้ขยายสายผลิตภัณฑ์ จากกางเกงรัดรูปไปสู่ชุดชั้นใน ชุดว่ายน้ำและเสื้อผ้าออกกำลังกาย ในปี 2012 ครับ นิตยสารฟอร์บได้จัดให้ sarablakely เป็นมหาเศรษฐีหญิงที่สร้างตัวด้วยตนเอง ที่อายุน้อยที่สุดในโลกณขณะนั้น ซึ่งอายุคือ 41 ปี ปี 2021 ครับ spanx ถูกซื้อกิจการโดย Blackstone บริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่ ด้วยมูลค่าสูงถึง 1.2 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 40,000 ล้านบาท ในข้อตกลงนี้ครับ sarablakely ยังคงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารอยู่ และยังเป็นผู้ถือหุ้นอยู่จนถึงปัจจุบันครับเนี่ยแหละครับเรื่องราวของ sarablakely จากเซลล์ขายเครื่องแฟกซ์ที่เคาะประตูบ้านมาถึง 7 ปี สู่เจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน เธอยังฝากข้อคิดไว้อีกว่า ฉันคิดว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จ แต่มันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ